มันจะมีไอ้ตัวอะไรมาบังหน่อยนะแต่ถือว่าเล่นกันสักรอบแล้วกันเดี๋ยวผมเล่นสักรอบแล้วกันมันจะมีไอ้ตัวอะไรนะบังไปก่อนนะครับเพราะว่าผม โหลดลงมาใช้แต่เดี๋ยวถือว่าลองกันเล่นๆรอบนึงว่าในมือถือนะครับจะเป็นยังไงกันบ้างมีไอ้ลายน้ำลายน้ำหายไปแล้ว อันนี้เหมือนจะแยก นี่ก็นี่ match found นะครับก็เดี๋ยวจะมาเล่นการตาแรกนะครับผมจะลองใช้นิ้วในการเล่น TFT Set 10 กันก่อนเลยครับผม มันไอเนี้ยจะบอกว่าในมือถือผมไม่ได้ติดคิวเลยอาจจะเป็นเพราะว่าในมือถือมันอาจจะแยก client กันหรือเปล่าไม่รู้หาห้องไม่เจอครับก็หาต่อไปเนาะ Match Found กดเลยนะครับอันนี้จะเป็นแบบของใน iPad ก็คือแบบ ใน iPad ดูลื่นมากๆแบบดูลื่นมากๆเลยตอนเล่นคือดูลื่นมากๆแต่นี่คุณจะเห็นในจอคอมนะครับปกติเลยคนเล่นในคอมอะไรอย่างนี้ในมือถือไม่มีก็ได้ครับอันนี้จะมีขอบดำหน่อยนะครับเพราะว่า resolution ไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นเลย แต่ไม่ติดคิวผมเล่นใน iPad ยาวเลยครับแต่กินแบตจัดๆจะเปิดกาชาจิบิเดียครับมันเชื่อมกับมือถือเชื่อมครับเชื่อมจะเปิดได้เปิดเลย โอเคอันนี้เสียงเต็มเนาะอันนี้ผมเล่นใน iPad นะครับเราก็ ดูดีมากๆเลยอะแบบดูดีมากๆเลยอะแบบอันนี้คือเป็น ของที่มันเขาทำให้เข้ากับ iPad ด้วยมั้งมันเลยแบบดูดีไปเลยถ้าเป็นแต่ก่อนมันจะเป็นมือถือขยายจอนะฮะมันจะเป็นมือถือขยายจอซึ่งก็จะลำบากหน่อยมาดูกันครับอันนี้ก็คือโคตรชัดอะแบบชัดมากๆเราสามารถขยับไปไหนก็ได้เลยว่ะเอาสนุกมากๆอันนี้ก็จะเป็นทางส่วนของเผ่านะครับอันนี้คือมือคนเล่นมือถือน่าจะรู้อยู่แล้วเดี๋ยวผมบังจอผมบังหรือเปล่าวะ จอผมบังอะไรบ้างปะ แชทผมบังนิดนึงอ๋อแชทผมบังนิดนึง โอเคเดี๋ยวผมจะปิดทุกอย่างก่อนตรงนี้ไม่มีเนาะ มีแค่แชทบาร์นิดหนึ่งก็คือจะเป็นอย่างนี้แหละครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างคืออย่างที่บอกนะครับว่ามือถือมันมีมานานแล้วไม่ได้มีครั้งแรกครับแต่ว่าอันนี้คือว่าเป็นลองเตรียมของเซต10เลยแล้วกันฮะแล้วก็นี่เป็นเหมือนกับเป็นครั้งแรกๆมั้งที่มี PBE ในมือถือด้วยอันนี้ตัวละครกูไปไหนอะตัวละครกูไปไหนหมดอะอ๋อเราไม่ได้เป็นตัวละครเลย shop อยู่นี่เนาะอยู่ทางขวาล่างอ๋ออยู่ทางขวาล่างอ๋อนี่ผมบัง โอ้กูต้องย้ายกล้องเลยเนี่ยถ้าแบบผมใจนี่ item เนาะก็อยู่ด้านซ้ายมือเนาะใครที่เล่นมือถือประจำน่าจะชินแล้วเนาะแต่ผมโคตรไม่ชินเลยร้านค้าครับบังครึ่งจอเลยทีเดียวร้านค้าขวาล่างเนาะก็คือนี่ครับพอกดร้านค้าก็จะสามารถ reload ได้เอาจริงมันทำให้รู้สึกว่า TFT มันดูแบบ clean ขึ้นเนาะถ้าจะขายก็ลากเข้านะครับ แล้วก็เหมือนจะมีเพลงด้วยปกติเลยอันนี้เรามีตัง ผมจะเล่นคอมที่แบบง่ายๆก่อนละกันเราจะได้แบบมีโอกาสเล่นต่อไปได้บ้าง สวัสดีครับดีเจวันนี้เล่นเพลงอะไรครับเพลงตามใจชอบเลยครับวันนี้วันศุกร์นะครับคุณผู้ฟังเราจะมาฟังเพลงแบบชิลๆกันนะครับคุณผู้ฟังเราฟังเพลงสนุกๆกันมามากมายแล้วนะครับคุณผู้ฟังวันนี้ครับเราจะมาแบบชิลๆกันบ้างนะฮะวันนี้ครับจะเป็นการเล่นใน TFT Mobile เล่นแบบผู้ดีนะครับเราไม่ใช้นิ้วครับนิ้วเราต้องแบบสะอาดนะครับเราใช้เครื่องมือนะครับอุปกรณ์อาวุธในการเล่น TFT ในวันนี้นะครับผม เพลงตอนนี้นะครับเป็นเพลง Emo Hard Steel Jazz เหรอ ให้ feel เหมือนกับตอนที่ผมเล่น Underlord เลยคล้ายๆกันเลย เพราะว่า Underlord ผมก็เล่น ในคอมมาก่อน เราไป contest Hard Steel เขาใช่ละ <laughs> เอาจริงแอบไม่ชินนะเวลาเห็นคาสเต้มาแล้วแบบรู้สึกตกใจเพราะเฮียคาสเต้มันจะเตะกูออก map อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว มี39 บาทเนาะมี39 บาท ทำไมภาพมาดูสวยกว่าในคอมวะไม่น่าเกี่ยวปะน่าจะจอมันเล็กกว่ามันเลยดูแบบเป็นนี่กว่า ผมว่ามีต้องตั้งกล้องต่ำหน่อยแหละครับก้มหน้าเล่นไม่เห็นเลย เล่นไม่ lag เลยนะแต่แบบในเกมมีแค่ปรับแค่นี้ครับมีแค่ปรับแค่เสียงอะไม่ได้มีปรับแบบพวก frame rate เลยเนาะ มี slender ด้วย แต่ frame rate ผมว่าน่าจะประมาณนี้แหละน่าจะประมาณแบบ frame rate น่าจะ feel แบบประมาณ60แหละครับไม่ได้ lag เลย อันนี้บนมือถือใช่ครับบนมือถือ คนเล่น Heartsteel เยอะจังวะ เอสเรียวเป็นตัวที่ผมรู้สึกมันไม่ค่อยเก่งเลยแต่ผมอาจจะใส่ของไม่ถูกแหละตอนนี้บางคนก็ใส่แบบ blue buff ก็ต้อง blue buff ป่ะ mana พี่แกดู mana เท่าไหร่ครับจิ๊บนี่ mana 40เล่นตอนเนี้ย เชี่ยในมือถือกูเก็บตังค์ดีมากในมือถือกูเก็บตังค์ดีกว่าในคอมแน่นอนเพราะว่ากูไม่เห็น shop ตัวเองกูสิ้นเปลืองไม่ได้ เพราะว่ากูไม่เห็น shop ตัวเองและสองกูแทบไม่ได้มองเลยว่ากูมีตังค์เท่าไหร่โหกูจะเป็นแบบเทพเจ้า econ เลยมาเล่น TFT Set 10ในมือถือเนี่ย ผมมีตังค์80อะผมไม่สิ้นเปลืองทำอะไรเลยเพราะแม่งต้องแบบกด2รอบ แล้วเล่นมือถือยาวๆแล้วเข็มขัดเข็มขัดเข็มขัด เรามีตังค์เก็บเยอะมาก แล้วเรา main shop ตัวเองด้วย ปรับนิสัยวะ สามารถ test ได้ตรงไหนครับผมในมือถือเหมือนจะมีให้เข้าไปขอไอ้นี่ครับขออะไรวะ ขอเล่นนะฮะแต่เดี๋ยวทีมงานมันจะไม่เหมือนกับในไอ้มันจะไม่เหมือนกับใน PBE ปกติตอนที่ว่านี้ต้องทีมงานต้องเป็นคนให้คุณครับ อันนี้เป็นอะไรอ่ะเป็น Guardian อันนี้เป็น Sentinel อันนี้เป็น Sentinel อันนี้เป็น Sentinel Sentinel 3ใช่ไหม มี Sentinel Sentinel ผมจะทำตะหลิว ผสมไปก่อนตะหลิวแล้วก็ผสมเข็มขัดเป็น Heartsteel Heartsteel 5ใช่ ขายซ้ายขายขวาโคตรดีโคตรดี ขึ้น9เต็มขึ้น9เต็มขึ้น9ไปหาเคน2ดาว สนุกจัง สนุกแต่แบบผมโคตรไม่ชินเลยแบบไม่ชินอะไรหลายอย่างของเซตของแบบของในเวอร์ชันมือถือมากเลย อ๋อเกมเดียวกันเหรอเกมเดียวกันครับแค่แบบ ไม่ชินอ่ะเข้าใจเขาไม่ชินไปละ เห็นคาสเต้ไปตีตัว carry ด้านหลังแล้วใช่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 ไม่ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้เลยอ่ะเห็นคาสเต้ไปตีตัวด้านหลังแล้วกูใจหายแวบๆอ่ะ อันนี้ Guardian ปะ Guardian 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 ต้องการ Guardian ต้องการ Guardian ปะ Guardian 2ปะ Guardian 2นี่ดีกว่า เอาอีโมไปวันนี้เราจะไม่ค่อยโยกกันนะครับผมปวดคอ วันนี้ผมเล่นท่ายากแล้วปวดคอมาก เสียง sound effect หายไปปะวะ อ๋อไม่หายไม่หายไม่หาย แล้วนอกจากกูไม่ใช้ตังค์ไม่พอกูจะลืมใช้ไอเทมด้วย เอ้ยดีจังโคตรดีโคตรดีอ่ะลองผสม Heartsteel ก็ต้องใส่เป็น Heartsteel ดิวะ Heartsteel ก็ต้องใส่ไอเทม Heartsteel ดิวะหรือที่ไม่เปลี่ยนชื่อเป็น Steadfast Heart ทำไมคนเล่น Heartsteel เยอะจังวะ ไม่ได้ตั้งใจมาลองขนาดนั้นแต่แบบขอเล่นสักรอบหนึ่งเพราะว่ามันเป็น comp ที่ทำให้เรารวยๆ Heartsteel ผมว่าเตรียมโดน nerf อะเพราะว่ามันให้ความรวยเยอะไปหน่อย อะ คลิปสอนสมัครพี่บอกให้เล่น A แต่ตอนนี้มันมี PB ให้เลือก PBE อ๋อคลิปสอนสมัครอันนั้นมันเก่าแล้วครับผม มาถามในห้องนี่แหละครับเพราะว่าเดี๋ยวผมมีต่อคิวลงคลิปอีกเยอะครับแต่ว่าคลิปสมัครเนี่ยเดี๋ยวต้องมีการอัปเดตครับผมแต่ว่าโดยรวมเนี่ยเลือกเป็น PBE ครับเขาแยกมาให้เราแล้วเขาแยกมาให้เราเลือก PBE ก็เลือก PBE ไปเลยจ้า แต่ Sentinel 4ป่ะใครเกินนะ Guardian อ๋อนี่อันนี้เกินนี่เกิน อ่าฮะ ปาบา ปาบา ปามามาเดี๋ยวเราต้องหาเซตหน่อยแล้วเดี๋ยวผมจะขายอาเฟลิออสเผื่อเราจะได้เจอเป็นเคนเนาะ อันนี้โอกาสเจอ Chosen เช็คสิ โอกาสเจอเป็น 90/10 แล้วเดี๋ยวเราขึ้นเราไปสุ่มต่อโอกาสจะได้เจอเคนมากขึ้น เราไปนี้สนุกครับอ๋อจิ้มจิ้มอ๋อจิ้มจิ้มใน iPad จิ้มใน iPad โอเคเราจะขึ้นเป็น9เนาะ ขึ้น9ขายขวา ลงตัวละครแล้วสุ่มหน่อยสุ่มตัวไหนรีโลรีโลอยู่นี่อันนั้นแดสเลอร์ไม่เอาเคนมาแล้วแต่ยังไม่แต่ไม่มีที่ลงว่ะ
Into the spotlight.
สุ่มต่อหน่อยเผื่อเจออันนี้เป็นจินจินไม่เกี่ยวอะไรเลยจินบุ๊กจินไม่เกี่ยวเลยบุ๊กบุ๊กจินไม่เกี่ยวเลยบุ๊กบุ๊กหยุดบุ๊ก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 
Everyone is watching.
บุ๊กทำอะไรไปบุ๊กบุ๊กทำอะไรไปบุ๊ก กูเล่นไวโอลินไงรอเลยล่ะ เรามาเล่นจินไวโอลินใน iPad กันครับผมพิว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  อันนี้ครับโอกาสเจอตัว Headliner โอกาสเจออันนี้คือเป็นโอกาสเจอที่เลเวล10นะฮะอันนี้เป็นโอกาสเจอที่เลเวล10ถ้าคุณขึ้นเลเวล10ได้โอกาสเจอที่เลเวล10เนี่ยตัวละคร5บาท 70% ตัวละคร4บาท 30% เลยครับเข้าใจยังครับว่าการเลเวล up แม่งสำคัญมากใน TFT เซตเนี้ย ฮะ อ๋อตกใจนึกว่ากูให้ตาฮาร์ติวอ่ะตาฮาร์ติวไปไหนแล้ววะ ตาฮาร์ติวไปไหนแล้ววะ ตาฮาร์ติวอ่ะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ เฮ้ยมานี่มานี่วิ่งอีกวิ่ง ลืมใส่ให้ตัวละครที่ไร้ค่าที่สุดในทีม อย่าว่าน้อง เอาแล้วผมไม่ได้ใส่ของไอ้เคนเหรอ แล้วของเคนไปไหนอะอ๋ออยู่นี่ <laughs> กูเล่นไม่เป็นแล้ว อ่ะฮะตอนนี้ Heartsteel 5อยู่ไข่เอเรียจะเป็น Heartsteel 7โอเคโอเคโอเคดีครับทีโม patch วันนี้เหมือนจะเนื้อหัวใจจากการฆ่านะ ดีแล้วครับมันควรเป็นสายมันควรได้น้อยหน่อยอ่ะไม่ใช่ฆ่าเราได้มันควรแบบ ฆ่า 2-3 ตัวแล้วได้อันหนึ่งอะไรเงี้ยฆ่าตัวได้อันหนึ่งมันเยอะไปหน่อย โอเคทำจีน4ดาวปะทำจีน4ดาวในมือถือปะ ในมือถือ ในมือถือว่ะ บัมบัมบัมเดี๋ยวใส่มิสฟอร์จูนใส่เอเรียวได้เดี๋ยวลดกองหน้าลงนิดนึงแล้วกัน แต่คอมจีนกองหน้าต้องหนานะ บัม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  ดูดิโอ้ดูความรวยกูดิ สูงนิดนึง ปามามา ปามา ปามา ปา เบนเยอะเกินไปเริ่มเกะกะจีนกูละสงสารเลย คาร์เต้ขาย คุณบุ๊กอย่าว่าน้อง ในมือถือมีข้อเสียอย่างครับมันไม่มีบอกว่าต้องใช้ตังค์เท่าไหร่ในการผมกำลังหาอยู่เมื่อกี้เลยเพิ่งสังเกตว่าไม่มี ฟิว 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 ฟิวแทงต้องหนาวะคอมนี้เดี๋ยวผมอัพแทงก่อนฟึบ เอาทำไมจีนหยุดยิงอะฮะ อะไรคือการจีน stun และไวโอลินหยุดไวโอลินหยุดตีวะไม่เห็น make sense เลย ไวโอลินควรจะมีชีวิตชีวาของตัวเองไม่ใช่เหรอวะมาตันอะไรก่อน กลับไปดูบอร์ดครับผมขวาล่างกลับไปดูบอร์ด เดี๋ยวผมเล่นให้แม่งเป็นแทงเยอะๆเลยดีกว่าดีไม่ดีความจริง Heartsteel ทิ้งแค่นี้ก็ได้แล้วแหละ แทงต้องหนาแทงต้องหนาเล่นคอมนี่แทงต้องหนาหรือ carry 2ตัวไปเลย Big Shot ใช่ไหม ผมจะลดไอ้ hard ลงผมจะลดไอ้ Heartsteel ลง มีใครติด Dazzler ป่ะ Dazzler เดี๋ยวว่ากันไปหนึ่งนะ เฮ้ยบังอะอย่าบังอย่าบังอย่าบัง อักเมนบัง ออกไงอะออกแล้วออกแล้ว โซน่าซื้อมายังอ่ะเอ้ยมิฟอร์จูนซื้อมายัง ซื้อมิฟอร์จูน1คนครับ ทำไมผมวางจินกันวะ พิว พิว อันนี้ไป comp legend ไปเลยดีกว่าวะพิว เดี๋ยวเอ็กโคเปลี่ยนเป็นใครเป็น tank carry วะ อีลาอีวะอีลาอีเป็นแท้งเดี๋ยวให้อีลาอีเป็นแท้งหลัก ฟึบ ฟึบโอ้ยโดนตันไวโอลินหยุดเล่นฟิว ฟิว ดู damage ได้ด้วยครับดู damage แบบจิ้มดู damage ได้ด้วยดูความแทง ผมมีแชมป์ดูฟเนาะที่ผมกำลังจะลืมใช้เอ๊ะแดชอะไรคือแดชเลอร์เรามีแดชเลอร์ป่ะแดชเลอร์แดชเลอร์ไม่มี เข้าลืมไปเทพอะ mobile เข้าแทนวันที่22ครับเข้าพร้อมๆกันเลยครับ เดี๋ยวเปลี่ยนแทงนิดนึง Guardian ใช่ไหม เดี๋ยวนะ Guardian อ่ะคู่กันคู่กัน เดี๋ยวผมจะให้นี่เป็นเดี๋ยวให้เดี๋ยวนะ Sentinel เกินมาหนึ่ง เดี๋ยว อ่ะเอ้ย บิ๊กแข้งไปแทงหลังแล้วกัน อ่ะอันนี้เป็นการทดสอบว่าเวลามึงชีวิตวุ่นวายมึงทำไงได้บ้าง มาแล้วเดี๋ยววันนี้แดสเลอร์เดี๋ยวผมทุบทิ้งเนาะเดี๋ยวทุบทิ้งยังไม่เอารอเก็บจบรอเก็บจบรอเก็บจบ เกียร์หน้าไม่เกี่ยวขายเอาตังค์คืน จะได้บุ๊กจะได้เล่น TFT เก่งอยู่เล่น TFT เก่งอยู่ ถึงจะเป็นในมือถือก็เถอะเก่งมากเก่งมากฟึบ ฟืบ ใช้ได้เอาจีนกูตายได้ไงวะ ปกติเลเวล9คือเลเวลทำตัวละคร5 บาท3ดาวไม่ใช่หรอ โอกาสเจอเท่าไหร่เอ่ยเช็คดิโอกาสเจอ 10%เฮ้ยเอามีเคด้วยเหรอ มีเคตอนไหนไม่เห็นมีเลย อุ้ยแจ๊ส2ไม่เอาเจ้าจีนเจ้าจีน ลงแทนใครอะลงแทนเดี๋ยวนะเอ็ดลอดเดี๋ยวนะ อยากได้เคนให้ลงมาลงแทนนี่ไง แล้วก็เดี๋ยวฮาร์สติลเอาไปให้คนหนึ่งที่อยากเป็นอย่างเช่นยอริกอยากเป็นให้ทำชาติทำไมก่อน อาจจะได้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ อันนี้ครับเป็น comp ผมจะตั้งชื่อ comp นี้ว่า comp TFT Mobile แล้วเดี๋ยวลงเอสเรียวครบพอดีเลยไม่เจอเอสเรียวเลยว่ะโดนแย่หมดเลย ใช้นิ้วไม่ได้ใช้นิ้วไม่ได้ใช้ปากกาใช้ปากกาสำคัญกว่าสำคัญกว่าปากกาแม่นกว่าปากกาแม่นกว่าใช้นิ้วเดี๋ยวไม่แม่น ขอเอสเรียวหนึ่งตัวดิ ขอสุ่มสักนิดนึงบอร์ดอัปเกรดอ้าวไม่ใช่กูจะซื้อก่อน20ได้อะไรบ้าง20 บาทได้อะไรบ้าง20 บาทได้ยอริกเกินมาตัวหนึ่งซื้อยอริกหนึ่งคนครับ อ่ะฮะขายของทิ้ง เอาไปให้ตัวละครกองหน้านิดนึง ดูเล่นมั่วๆเนาะแต่เล่นมั่วๆมึงก็ไม่รู้เพราะกูถ้ากูปิดเผ่ามึงก็จะไม่รู้เผ่ากูแย่ จะได้คอมจะได้ คุณบูเล่นเซิร์ฟนอกเหรอครับใช่ครับตามอะไรที่ยังเป็นเซิร์ฟ test นะครับต้องไปเซิร์ฟนอกตลอดเลยครับผม ฟิว ฟิว ฟิวเอาไปจริงๆไม่ต่างอะไรจากอาลีเลยเน้นฆ่าทีละตัวแต่ว่าฆ่าได้ดีมากแต่ช้ามาก ฟึบ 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 ใครมันถึกจังวะโซน่าถึกได้ไงวะ ฟึบ ฟึบนี่ฟึบนี่ ชนะไปแล้วก็ฟังเพลงไปครับผม ซื้ออีกซื้ออีกซื้ออีก อุ้ยรวยรวยผมรวยมากรีบเก็บรีบเก็บกูไม่สะดวกขนาดนั้น แค่ต้องการเอเรียวหนึ่งคนมันจะยากขนาดอันนี้2ดาวซื้อโอ้ลากยากมากเลยอ่ะเออไม่ควรลากว่ะควรจิ้มควรใช้นิ้วจิ้มเออใช้นิ้วจิ้มใช้นิ้วจิ้ม อ่าฮะอ่าฮะ ขอของแทงเพิ่มครับขอของแทงเพิ่มครับต้องการแทงเพิ่มครับ นี่ก็เป็นแทงอยู่ โอเคโอเคโอเค นี่ขายทิ้งเปลืองที่เปลืองที่ เปลืองที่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 20 บาทนะ ฟิวฟึบ ฟึบนี้ฟึบโอ้โหฟึบ แล้วก็ระหว่างแล้วเราก็มาเต้นได้ครับแบบสบายๆเต้นแบบเมื่อยคอมากเพราะมึงต้องมองก้มถ้ามือเล่นแบบบนโต๊ะอะไรอย่างงี้ ตัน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  mobile link กับ PC ใช่ครับลิงครับผมลิงครับลิงครับ เอเรียวมาแล้วเท่ากับเราต้องเอาคนที่ไร้ค่าสุนทีออกไปคนหนึ่ง มาแน่ครบแล้วครับบิ๊กช็อต4ฮาร์สติล5นี่คอมผมเอง ฟิว เปิดคอม TFT มือถือก็ต้องที่1เนี่ย คาถา3ดาวอุ้ย หูจินค่าคาถา3ดาวได้ด้วยเมื่อกี้แต่ว่าข้ามช้าไปหน่อย เอาจริงพอคุณเล่น TFT เซตนี้ไปเรื่อยๆคุณจะเริ่มไม่ค่อยกลัวพวกหรือว่าไม่ค่อยตกใจพวกตัวละครแบบ4 บาท3ดาวแล้วครับ เดี๋ยวคุณจะชิงกับมันเองเว้ย เราไปทำจีนฮะเราทำจีน4ดาวเดี๋ยว ปามามา ปาปา ปาปาปา ปามามา เขาก็ไม่ได้ขึ้นเลยว่า10กันเนาะก็อยู่แค่เลเวล9เนาะ โอเคสุ่มหน่อยสุ่มหน่อย
Out of the shadows in
เลเวล9สามารถทำจิน3ดาวได้ปะ กูใช้นิ้วแล้วแม่ง ใช้นิ้วแล้ว ไม่ทันใจเลย
Jaw dropping, I know.
ใช้นิ้วก็ได้สะดวกกว่าเยอะเลย ช็อปเลเวล9มีตัวละคร1 บาทเยอะจังเลยเนาะ มีใครอยากเป็นแจ๊สป่ะมีใครอยากเล่นแจ๊สเป็นป่ะ เอเรียวเล่นแจ๊ส เอ้ยแจ๊สติดว่ะแจ๊สติดว่ะ อยู่ ปึ๊บ ปึ๊บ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 ปั๊ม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  โอ้ยโอ๊ยเอาจริงหนวดโคตรเสียเวลาเอาจริงหนวดแม่งโคตรเก่งกว่าจินเลยเพราะหนวดทำให้จินเสียเวลาจัดๆเลย โอเคดูซิว่าเราสามารถทำลูเซีย3ดาวได้ปะเอ้ยน่าจะไม่ได้ปะไม่ได้ทั้งคู่เลยโดนแย่งทั้งคู่เลย โดนแย่งทั้งจีนโดนแย่งทั้งนี่ทั้งคู่เลย ถ้าทำต้องเป็นตัวละคร ต้องจิ้มใช่ไหมอ่ะจิ้มถ้าทำต้องเป็นตัวละคร4 บาท3ดาวตามเขาละบิดแข้งไหวปะเอ่ย เมื่อกี้ก็มีตั้งเยอะไม่เซอร์บุ๊ก สรุปจบเกมผมไม่ได้ใช้แชมป์ดูฟเลย ต่อไปเจอคาถา3ดาวอะดิ หนวดมันแก้ทางจีนมากเลยอะหนวดมันทำให้จีนเสียเวลามากเลยอะผมว่าผมรู้จุดอ่อนจีนแล้ว เดี๋ยวรอบหน้าเราเผื่อได้แชมป์เผื่อรอบหน้าไอ้กล่องฮาร์ดสติลให้แชมป์ดูฟ3อัน มีคนดีดตัวไปแล้วครับ คาถา3ดาวตูมเอาจริงคาถาก็แก้ทางง่ายนะใส่หนวดดูดิ เฮ้ย เอ้ยคาถา3ดาวโอ้แต่โอ้ยนิด เดียวเองนิดเดียวเอง อ่ะขอแชมป์ดูฟ4อัน ขอบคุณที่ให้ปูนะกูจะใช้ปูไอ้พวกนี้ให้มีประโยชน์เลย โอ้ยกูต้องมานั่งจิ้มเก็บตังค์เหมือนนี่กูเล่น TFT หรือแท็บวะเนี่ย โอ้กูต้องมานั่งจิ้มเก็บตังค์มา มีจีบีเคดีเซราฟินของจีนนะฮะเราไม่ส่งของจีนครับมันอยู่อีกโลกหนึ่งฮะ ถ้าคุณดูคอนเทนต์จีนบ่อยคุณจะไม่อยากเล่น TFT ปัจจุบันครับแต่นั้นอย่าเลยครับผมแนะนำนะ เพราะเซอร์แม่งดีกว่าจัดๆเลยจริงๆ
No applause, please. Okay, just a little bit of thunderous acclaim.
เอาลืมซื้อบิตแข็งโอ้ไม่ชินไม่ชินไม่ชินในมือถือขอโทษขอโทษ ไม่ชินในมือถือเลย อย่าบอกนะว่าบิ๊กแข้ง บุ๊กพี่บุ๊กกำลังลืมอะไรป่ะพี่บุ๊กมีนี่หรือเปล่าพี่บุ๊กมีนี่พี่จะหาทำไมพี่ไม่ลืมครับนี่แล้วก็ลากเข้า มึงมาเด้ มาเด้มาเด้ พี่บุ๊กไม่ลืมพี่บุ๊กบอกเลยพี่บุ๊กไม่ลืม มาเด้ บิดแข้ง3ดาวอ่ะ โห โดนช็อตแน่พวกมึงอ่ะ ตราบใดที่บิดแข้งไม่ตายจินผมก็ไม่ตายฟืบเอางงโอ้โหอุตส่าห์ได้คาทัสอุตส่าห์ได้คาทัส อุตส่าห์บิวคาทัสหรอเสียใจด้วยนะจ๊ะถ้าแบบ เอาอะ เปิดตัว TFT Mobile ไปด้วยกันว่ะด้วยบิดแข้ง3ดาวแล้วก็ที่1ว่ะนี่นะครับจะเป็น TFT Mobile นะครับพวก interface UI ต่างๆนะครับจะค่อนข้างดีเลย iPhone iPad หรือว่ามือถือหรือว่าแท็บเล็ตนะครับแล้วก็ที่สำคัญมากๆคือ คุณจะสามารถลิงก์กับในคอมได้ด้วยนะครับมีประวัติการเล่นอะไรพร้อมเลยแบบสามารถจิ้มได้ดูดีๆมากเลย Play Again นะครับเป็นหน้าล็อบบี้เนาะสามารถเปลี่ยนตัวละครเปลี่ยนไอเทมเปลี่ยนบูเหมือนกันเลยเปลี่ยนตัวละคร Little Legend นะครับเป็นตัวแพงๆที่คุณจะต้องเสียหู จีบีเยอะขนาดนี้เลยวะเนี่ยเพื่อนๆนะครับอันนี้เป็นของ PBE นะครับต้องขอบคุณ Riot นะครับที่ทำการให้โค้ดผมมาที่จะได้เข้าไปเล่นกันนะครับสำหรับทุกคนนะครับวันที่ 22 อีกนิดเดียวครับอีกแค่ไม่เกิน 2 อาทิตย์ครับรอ TFT Mobile ทั้งในมือถือ mobile แล้วก็แท็บเล็ตกันได้เลยนะครับทั้ง iOS และก็ Android นะครับวันนี้ครับผม zalvo ลาไปก่อนเจอคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย